พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
หลายร้อยปีมาแล้วที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาอันเก่าแก่ หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตบนแผ่นดินไทย ถักทอหลากหลายอารยธรรมบนวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับพลังธรรมชาติ กระบวนเรือพยุหยาตราลอยลำในท่ามกลางอ้อมกอดของมหานที เหนือไปกว่าพลังแห่งสายน้ำ คือบรมกษัตริย์ผู้ประทับสงบนิ่ง เหนือราชอาสน์แห่งสุพรรณหงส์นาวา กระเซ็นน้ำจากฝีพายกระซิบเตือนความจำของผู้พบเห็น ถึงพระราชดำรัสอันทรงสัจธรรมเหนือกาลเวลา หลักสำคัญว่าจะต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้
ในที่หลวงนะ 3,000 ไร่นะครับจะทำเมืองเฉลิมพระเกียรติ มีการวางแผนวางผังอะไรเรียบร้อยแล้ว ถวายพระองค์ท่านไป ทรงวินิจฉัยว่า เมืองไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้ มันจะไม่ใช่เฉลิมพระเกียรติจะทำลายพระเกียรติเพราะนั้นพระองค์ท่านบอกว่าไม่ได้ไม่เอาไม่เอา เมืองไม่เอาก็เมืองไม่เอาแล้วบอกว่าขอที่ฉันจะมาทำสระเก็บน้ำ
ที่ดินทางเหนือของคลองรังสิตที่อำเภอธัญบุรีและอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แปลเปลี่ยนเป็นสระเก็บน้ำพระราม 9อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่มีความจุมากกว่า 19 ล้านลูกบาศก์เมตร และได้ยังประโยชน์ตามพระราชประสงค์ตั้งแต่พุทธศักราช 2534 เป็นต้นมา
ทำไมจึงทำสระเก็บน้ำก็เพราะว่าย่านรังสิตสมัยนู้นน่ะ เวลาหน้าแล้งขาดน้ำขุดสระเก็บน้ำ เพื่อจะเก็บน้ำเก็บน้ำน้ำจากไหนน้ำจากหน้าฝนเนี่ยที่มันน้ำท่วมอ่ะมาเก็บไว้ในสระเก็บน้ำพอมันหมดฤดูน้ำท่วมน้ำก็เต็ม แล้วพอไม่มีน้ำน้ำจากสระนี่จะได้ระบายออกไปใช้ในย่านคลองรังสิตน่ะ แล้วหลังต่อไปอีกน้ำส่วนหนึ่งจากสระเก็บน้ำอาจจะต้องเอามาใช้ส่งเข้ามาตามคลองหลักสี่มาเจือจางน้ำเสียแถวกรุงเทพมหานครก็ได้นี่คือเป็นพระราชดำริในพระองค์ท่าน
ปัญหาในกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวพระดำริในเรื่องของการส่งเสริมการหาพื้นที่ที่เรียกกันว่าโครงการแก้มลิงตามพระดำริเนี่ยกรุงเทพมหานครเองก็ได้สำรวจพื้นที่ต่างๆในปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณ 20 แห่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็น โครงการที่มีความสำคัญที่จะช่วยเก็บน้ำแล้วก็จะช่วยลดปัญหาภาวะน้ำท่วมได้ด้วยส่วนเรื่องของการฟื้นฟูสภาพน้ำเนี่ยนะครับหนึ่งในปีนี้ที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการก็คือโครงการ 80 คลองใสนะครับโดยใช้วิธีผันน้ำดีไล่น้ำเสียซึ่งก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพ คูคลองต่างๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้มีความใสสะอาดตามแนวพระดำริที่พระองค์ท่านได้ทรงพระราชทานไว้